สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับอาจารย์ภานุพลโสมูลนะครับวันนี้เราคุยกันในเรื่องใหม่นะครับก็คือเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเวลาเราคิดถึงประวัติศาสตร์เนาะเราก็จะคิดถึงเรื่องที่เก่ามาแล้วนะสงครามนั่นนี่นู่นอารยธรรมนั่นนี่นู่นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเวลาเราเรียนประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งที่เราเกิดปัญหาก็คือว่าเอ๊ะ เรื่องนั้นมันสมัยไหนนะคศเราก็ไปมัวนั่งจำศักราชของมันทำให้เราเหนื่อยมากนะครับอ่าอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเราต้องปรับพื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กันก่อนนะครับเพื่อที่จะทำให้เราศึกษาในเรื่องที่ต่อๆไปได้อย่างง่ายขึ้นนะครับวันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรเราจะพูดเรื่องเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ครับคือเรื่องของเวลากับประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับมันสำคัญกันยังไงอ่าอันนี้เรารู้อยู่แล้วล่ะว่ามันสำคัญมากๆเลยแต่ว่าเอ๊ะมันมีประเด็นอะไรที่เราลืมไปหรือเปล่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะนักเรียนครับ เราลองมาดูซิว่าประวัติศาสตร์คืออะไรนะครับถ้าเราแยกง่ายๆสองคำประวัติศาสตร์นะประวัติคือเรื่องราวความเป็นไปครับประวัติของเราประวัติของโรงเรียนนะครับประวัติของคุณพ่อคุณแม่ตอนคบกันใหม่ๆที่พ่อแม่เล่าให้ฟังคือเรื่องที่ผ่านมาแล้วเนาะความเป็นมาเป็นไปอ่าส่วนศาสตร์นะครับศาสตร์ก็แปลว่าความรู้แต่เป็นความรู้ที่มีระบบพิสูจน์ความจริงต่างๆมีกระบวนการเนาะเหมือนวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ต้องมีขั้นตอนกระบวนการในการพิสูจน์นะครับว่าเรื่องนี้เชื่อถือได้หรือไม่ฉะนั้นเอามารวมกันปุ๊บก็เป็นวิชานะครับหรือการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นไปนั่นเองอันนี้แปลอย่างง่ายๆเนาะอ่ะ ถ้าแปลอย่างตรงๆล่ะนะครับอ่าอย่างแปลอย่างตรงๆนะครับภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า history นะครับแต่ภาษาไทยเรียกประวัติศาสตร์นะครับฉะนั้นเนี่ยมันคืออะไรมันคือการที่เป็นความรู้นะครับเกี่ยวกับวิธีการแสวงหาความจริงในอดีต จากลายลักษณ์อักษรนะครับเป็นหลักนะแล้วก็เป็นการศึกษาเรื่องราวในอดีตของมนุษย์นะครับโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์เนาะเออวิธีการวิธีการทางประวัติศาสตร์นี่มีอะไรบ้างก็จะคล้ายๆกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นแหละนะครับนำมาใช้ในการศึกษานั่นเองนะครับฉะนั้นอย่างที่บอกเนาะ มีระบบ เกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับชัดเจนคำถามครับเวลาสำคัญไหม อย่างไรครับอ่าเราเคยได้ยินเนาะเขาบอกว่าเวลาไม่เคยคอยใครเออมีแต่เราคอยนะคนคอยแต่เวลาไม่เคยคอยเราเนาะ เวลาเป็นสิ่งที่ซื้อไม่ได้อ่า ทุกคนมีสิ่งเดียวที่เท่ากันก็คือเวลาเออก็คือตั้งแต่เกิดจนตายนั่นเองเงี้ยอ่ะสำคัญไหมครับอืม สำคัญแน่ๆอยู่แล้วนะครับประเด็นหนึ่งที่ชัดเจนมากไม่ว่าเราจะพูดอะไรมาก็ตามแต่เวลาที่ผ่านไปมันคือประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นครับฉะนั้นเนี่ยเราเรียนรู้จากเรื่องที่ผ่านมาแล้วได้นะครับเพื่อจะเป็นพื้นฐานต่อยอดไปสู่ การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมากมายฉะนั้นเวลาเราไปโรงเรียนเราอ่านหนังสือนะครับเราไปโรงเรียนหรือเราอ่านหนังสือเนี่ยนะครับก็ชัดเจนเลยนะครับเช่นถ้าเราอ่านหนังสือเราคืออ่านเรื่องราวที่เกิดจากประสบการณ์การค้นคว้าของคนที่เขียนนะ เราก็จะเข้าใจเขาเข้าใจเนื้อเรื่องที่เขาไปหามาเนาะหรือถ้าเกิดเราไปโรงเรียนเราเรียนกับคุณครูนะครับเราก็เรียนผ่านประสบการณ์ที่คุณครูเคยได้รับการฝึกฝนมาเหมือนกันฉะนั้นเนี่ย ได้เปรียบนะครับการไปโรงเรียนหรือการเรียนหนังสือเนี่ยคือมันทำให้เราย่น ย่นระยะเวลาย่นระยะเวลาในการศึกษานะครับจากบางเรื่องนะครับที่ต้องศึกษาเป็นระยะเวลานานก็คุณครูมาพูดให้ฟังก็สั้นนิดเดียวนะครับฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือข้อดีของมันอ่า ความสำคัญอื่นๆของเวลามีอะไรอีกนะครับอ่าถ้าเกิดเราพูดเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ผ่านมาหลายพันปีแล้วถ้านับตั้งแต่มนุษย์โลกเนี่ยนะครับเริ่มเขียนตัวหนังสือได้ก็ไม่ต่ำกว่า ห้าหก พันปีนะฮะแต่ถ้าเกิดเริ่มนับตั้งแต่มีมนุษย์เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับโอ้ก็เป็นล้านนะครับใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยในความต่อเนื่องเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็ต้องอาศัยเวลาในการทำความเข้าใจฉะนั้นเนี่ยความสำคัญของประวัติศาสตร์นะครับกับเวลาเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่อย่างน้อยเนี่ยประมาณสี่ประเด็นด้วยกันประเด็นแรกคือมันเป็นการลำดับเหตุการณ์ครับว่าอะไรเกิดขึ้นก่อนหลัง อะไรเกิดขึ้นก่อนหลังนะครับอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังแหละนะครับจำเป็นนะจำเป็นนะครับบางทีเราอาจจะ ง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดเราเห็น พระพุทธรูปในประเทศไทยนะครับกับพระพุทธรูปในประเทศอัฟกานิสถานอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งดูกันเอ๊ะสรุปแล้ว ศาสนาพุทธเนี่ยถ้าเป็นตอนนี้นะถ้าเป็นตอนนี้นะ อัฟกานิสถานเนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นพุทธละเพราะว่าเป็นมุสลิมไปละแต่มีพระพุทธรูปใหญ่มากเลยในประเทศเขาอะไรเงี้ยนะครับแต่ในขณะเดียวกันประเทศไทยปัจจุบันเป็นพุทธอยู่เอ๊ะแล้วที่ไหนมัน นับถือพุทธก่อนกันนะอะไรเงี้ยจริงไหมฉะนั้นก็ต้องใช้เรื่องของหลักฐานเหล่านั้นแหละมาศึกษาความก่อนหลังนั่นเองนะครับเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันนะครับเช่นเวลาเราไปเจอเรื่องของ เทศกาลงานบุญอย่างเช่นองค์พระปฐมเจดีย์เนาะอาจจะเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันเนาะเอาภาพอดีตมาดูกันก็ได้ นะครับว่าพัฒนาการเป็นยังไงนะครับมันปูกระเบื้องมาตั้งแต่วันแรกหรือเปล่ามันเป็นทรงนี้ตั้งแต่แรกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะสามารถศึกษาพัฒนาการได้เชื่อมโยงอดีตปัจจุบันได้นะครับหรือเป็นการศึกษาความต่อเนื่องอ่าความต่อเนื่องเช่นวิวัฒนาการของการเมืองไทยอย่างเงี้ยใช่ไหมสมัยก่อนเป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไงข้อดีข้อเสียคืออะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้ในตอนนี้อย่างเงี้ยนะครับก็ศึกษาได้จากความต่อเนื่องของเหตุการณ์ในอดีตนะครับหรือเปรียบเทียบครับเปรียบเทียบเหตุการณ์ร่วมสมัยในประวัติศาสตร์ได้อ่านี่มันอยู่ในช่วงใกล้กันเนาะใครใครกันแน่ที่เป็นคนคิดกระดาษ เออใครกันแน่ที่เป็นคนคิดหมึกในการเขียนครั้งแรกอ้าวเนี่ยก็ต้องเปรียบเทียบกันจริงไหมจากหลักฐานที่มีในอดีตนั่นเองมาเปรียบเทียบกันเนาะอันนี้ก็คือความสำคัญนะครับเราจะได้รู้ว่าใครเกิดก่อนที่มาที่ไปเป็นยังไงเชื่อมโยงยังไงแล้วก็ลำดับเหตุการณ์ต่างๆเปรียบเทียบความแตกต่างได้นะครับอ่ะศึกษารายละเอียดกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับในการลำดับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่โอ้เป็นอุปสรรคกับเรามากเนาะก็คือการนับศักราชนั่นเองมนุษย์เนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะพัฒนาการมากว่าสองล้านปีแล้วใช่ไหมครับถ้านับตั้งแต่เริ่มมีมนุษย์มาจนถึงตอนนี้นะแต่ถ้านับแค่เขียนหนังสือก็ ห้าหก พันปีแล้วครับ อย่างไรก็ตามนะเครื่องมือที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือทางเอกสารเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยอะไรเกิดก่อนเกิดหลังใช่ไหมฉะนั้นมันก็ต้องมีการดูเรื่องของเวลาที่บันทึกเวลาที่บันทึกเราเรียกว่าศักราชครับอ่าศักราชเนี่ยมีหลายรูปแบบด้วยกันเอาแบบแรกก่อนแบบแรกเลยเนี่ยที่เป็นแบบไทยนะครับก็จะมีมหาศักราชจุลศักราชแล้วก็รัตนโกสินทร์ศกมหาศักราชคืออะไรมหาศักราชเนี่ยเรามักจะพบในเอกสารโบราณนะซึ่งมหาศักราชเนี่ยเป็นการ นับศักราชต่อจากอินเดียโบราณนะครับนับจากอินเดียโบราณนะครับ จุลศักราชล่ะ จุลศักราชเนี่ยก็จะเป็นเอกสารโบราณเหมือนกันแต่จะมาจากการนับศักราชทางฝั่งของประเทศพม่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะนับตามนั้นนะครับส่วนของไทยที่เป็นไทยแท้นะครับแล้วก็พระมหากษัตริย์ไทยเป็นคนกำหนดเนี่ยก็คือรัตนโกสินทร์ศกนะครับเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับเวลาเราจะหาข้อมูลต่างๆนานาตัวเลขมันคนละศักราชกันเวลาเทียบกันมันก็ลำบากใช่ไหมครับฉะนั้นมันก็ต้องมีค่ากลางค่ากลางก็คือเอาพศเป็นตัวตั้งครับเพราะพศเนี่ยเป็นศักราชที่มีมากที่สุดเก่าที่สุดแล้วในบรรดาศักราชที่เราใช้ใช้กันอยู่ในโลกเพราะพศเนี่ยเก่าสุดแล้วฉะนั้นเวลาเราอยากรู้ว่าเอกสารตัวเนี้ย อะไรเกิดขึ้นก่อนหลังเนี่ยเราเอาพศตั้งแล้วเราก็เอาตัวเลขไปลบด้านหลังเราก็จะรู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้นก่อนหลังนะครับเช่นถ้าเราอยากรู้ว่าเอกสารตัวเนี้ย เอกสารตัวนี้ตรงกับมหาศักราชเท่าไหร่ใช่ไหมครับเราก็เอาพศตั้งลบด้วยหกสองหนึ่งเราก็จะได้มหาศักราชขึ้นมาหรือถ้าเกิดเอาพศตั้งลบด้วยหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเราก็จะได้จุลศักราชและแน่นอนที่สุดครับถ้าเกิดเอาพศตั้งลบด้วย สองพัน สามร้อยยี่สิบสี่ นะครับก็จะได้รัตนโกสินทร์ศกขึ้นมานั่นเองแล้วก็จะรู้เวลา รู้เวลาลำดับเหตุการณ์ของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตจากเอกสารแล้วเรียบร้อยนะครับแต่แน่นอนครับอันนั้นคือประวัติศาสตร์ไทยไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกใช่ไหมครับถ้าเกิดเราอยากจะเทียบกับดินแดนอื่นในโลกล่ะ เราเอามหาศักราชไปเทียบเราเอาจุลศักราชไปเทียบอาจจะมีความปวดหัวเนาะอันนั้นเนี่ย มากกว่านั้นนะครับเราอาจจะต้องไปดูว่าศักราชแบบสากลเขาใช้อะไรบ้างตัวแรกครับก็คือพศแหละใช่ไหมประเทศไหนเป็นพุทธก็ใช้พศกันหมดแหละตัวที่สองคืออันนี้ น่าจะเป็นสากลที่สุดแล้วนะครับใช้กันในหลายประเทศมากก็คือคริสตศักราชนะครับก็คือนับตั้งแต่พระเยซูประสูตินะครับก็ก็ใช้คริสตศักราชแล้วก็อันต่อมาก็คือฮิจเราะห์ศักราชฮิจเราะห์ศักราชเนี่ยก็จะเป็นศักราชของชาวมุสลิมนะครับก็คือเป็นคนที่นับถือมุสลิมก็จะใช้กันอันนั้นสังเกตนะครับก็จะใช้สามศาสนาเป็นตัวตั้งเนาะ อย่างไรก็ตามครับถ้าเราอยากรู้ว่าสิ่งใดเกิดก่อนเกิดหลังเหตุการณ์ใดเกิดก่อนเนี่ยนะครับเราก็แค่เอาพศตั้งแล้วก็ลบด้วยตัวเลขแค่นั้นเองนะเพราะพศเก่าสุดบอกแล้วไงเช่นถ้าเกิดเราอยากทำให้ เราอยากจะรู้ว่าเอกสารชิ้นเนี้ยพศเนี้ย นะครับตรงกับอ่ะเราอาจจะได้มหาศักราชมาใช่ไหมครับเราทำให้เป็นพศเสร็จปุ๊บเราอยากรู้ว่าตรงกับคริสตศักราชเท่าไหร่เราก็เอาตัวเลขพศที่เราหาได้ไปลบกับห้าสี่สามเราก็จะได้คริสตศักราชละเรียบร้อย หรือถ้าเอาเราพศที่ได้ไปลบกับหนึ่งหนึ่งสองสองเราก็จะได้ฮิจเราะห์ศักราชที่เราอยากทราบแล้วนะครับแค่นี้เราก็จะสามารถลำดับเหตุการณ์ได้ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นก่อนและหลังครับ ฟังไปแล้วก็ลองมาคุยกันหน่อยแล้วกันเมื่อกี้จำรัตนโกสินทร์ศกได้ใช่ไหม คือสองสามสองสี่เนาะเรียนมาตอนมสามเนาะกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งขึ้นเมื่อไหร่จำได้ไหมอ่าจำได้คำถามครับ เมื่อกี้นะครับเราคุยกันเรื่องการแปลงศักราชเนาะนะครับครูอยากทราบว่าปกติเนี่ยเราจำได้ว่ารัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับสถาปนาเมื่อไหร่เนาะอ่าพศอะไรเนี่ยจำได้นะทีนี้อยากทราบครับว่าตรงกับคริสตศักราชที่เท่าไหร่ครับอ่าหายังไง อืมอ่าจำได้เนาะจำได้จำได้ไหม อืม หาง่ายครับ เราจำพศได้ไหมครับเปิดหนังสือดูก็ได้ลองค้นใน Google นะครับอ่าก็จะได้มาปีที่เกิดการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์คือปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ครับอ่าสองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นพศแต่ถ้าถามคริสตศักราชเนี่ยคริสตศักราชก็ต้องลบห้าสี่สามถูกไหมครับได้คำตอบเท่าไหร่ครับ อ่า สองสามสองห้าลบห้าสี่สามอ่าได้คำตอบเท่าไหร่ครับได้แล้วใช่ไหม ได้ทั้งหมดคือ หนึ่ง เจ็ด แปด สองนั่นเองนะครับอ่าตามนั้นเลยนะครับอ่าถูกต้องไหมอ่าลบถูกหรือเปล่าถูกนะครับโอเค นะครับง่ายเนาะง่ายแหละเอออ่ะเรามาเจอยากๆกันหน่อยแล้วกันนักเรียนครับมีอยู่ห้าเหตุการณ์ครับอ่า ศักราชไม่ตรงกันด้วยนะครับมีพศสองสี่แปดแปดคริสตศักราชหนึ่งหกแปดหกนะครับจุลศักราชเก้าร้อยหกสิบรศหนึ่งร้อยสิบสองนะครับแล้วก็มศคือมหาศักราชหนึ่งสองศูนย์ห้า หนึ่งพันสองร้อยห้า คำถามครับอะไรเกิดก่อนเกิดหลังอ๋อ ข้อนี้ปวดตับเลยทีเดียวนะครับโอ้นึกในใจทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยนะครับนี่วิชาอะไรประวัติศาสตร์หรือคณิตศาสตร์เนี่ยเอาลองดูครับอะไรเกิดก่อนเกิดหลัง ศักราชที่ให้มาทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นศักราชของเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ไทยนะครับในประวัติศาสตร์ไทยนะครับอ่าโอเคนะ ศักราชที่สำคัญในประวัติศาสตร์ไทยนะครับอ่าอันนี้ที่ให้มานะครับอะไรเกิดก่อนเกิดหลัง อ่ะดูกันเลยแปลงเป็นพศให้หมดเลยครับอ่าเราก็จะได้อ่าสองสี่แปดแปดเนี่ยคือปีที่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง นะครับญี่ปุ่นยอมแพ้นะครับก็จบอย่างบริบูรณ์นะครับคศหนึ่งหกแปดหกเนี่ยก็คือเป็น ปีที่โกษาปานนะครับสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนาะไปเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยที่สิบสี่นะอ่าพอเราได้คศแล้วมันมันเทียบกับอันแรกไม่ได้เราก็อาจจะเอาบวกห้าสี่สามนะครับก็จะได้พศสองพันสองร้อยยี่สิบเก้าอ่า อันตรงกลางนะครับจศเก้าร้อยหกสิบเนี่ยคือสมเด็จพระนเรศวรสิ้นพระชนม์นะครับก็เป็นจศก็เทียบกับอันแรกไม่ได้เพราะเขาเป็นพศกันหมดแล้วเนาะก็เอาเก้าร้อยหกสิบบวกหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งก็จะได้สองหนึ่งสี่หนึ่งนะครับก็นี้ก็จะเป็นพศที่พระนเรศวรสิ้นพระชนม์นะครับรศหนึ่งร้อยสิบสองนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับฝรั่งเศสนะครับมีการเอาเรือรบมาปิดปากอ่าวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็ เกิดในรศหนึ่งร้อยสิบสองจำได้ไหมครับ ทำให้เป็นพศก็คือเอาสองสามสองสี่บวกหนึ่งร้อยสิบสองไปก็ตรงกับสองสี่สามหกนะครับและสุดท้ายนะครับมหาศักราชนะครับ ที่หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยห้านะครับก็คือพ่อขุนรามเนี่ยประดิษฐ์อักษรไทยนะนะครับแต่มันเทียบไม่ได้ไงเทียบยากก็เปลี่ยนเป็นพศซะนะครับก็เอาหกสองหนึ่งนะครับบวกกับหนึ่งสองศูนย์ห้าอ่าก็จะได้หนึ่งแปดสองหก เรียงลำดับได้แล้วยิ่งครับแน่นอนที่สุด เก่าสุดเลยก็ต้องเป็นพ่อขุนรามใช่ไหมครับอันนี้ถ้าเกิดเราไม่ดูพศนี้เรารู้เวลาแล้วใช่ไหมแต่แน่นอนที่สุดให้พศมาก็จะได้รู้เหตุการณ์ด้วยนะครับอ่ะเรียงระดับได้ดังนี้ครับอันแรกสุดเลยคือพ่อขุนรามประดิษฐ์อักษรไทยนะตามมาด้วยพระนเรศวรสิ้นพระชนม์ในสมัยอยุธยานะครับแล้วก็มาอยุธยาตอนปลายนะครับก็คือโกษาปานนะครับสมัยอเจ้าอเจ้าที่เราดูกันนะ เข้ามารัตนโกสินทร์นะครับสมัยรัชกาลที่ห้าก็คือรศหนึ่งร้อยสิบสองนะครับและสุดท้ายสมัยรัชกาลที่แปดนะครับก็คือสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงนั่นเองอ่าเป็นไงครับเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังได้เนาะเออบางครั้งนะครับเราก็จะสามารถทำได้แบบนี้แหละเนาะเออ นอกจากนี้ครับความสำคัญของเวลาอีกประเด็นหนึ่งก็คือการเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันครับนักเรียนครับประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยคนชาติไทยเนี่ยนะครับ มีตัวอักษรมาแล้วกี่ปีครับ เออโอ้โหรู้ จำได้แหละว่าพ่อขุนรามเนี่ยนะครับประดิษฐ์ตัวอักษรเป็นคนแรกเนาะแต่คำถามว่ากี่ปีมาแล้วเนี่ย โอ้ก็ทั้งหมดก็คืออ่าพ่อขุนรามประดิษฐ์อักษรไทยที่มหาศักราชที่หนึ่งพันสองร้อยห้าถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อจะเป็นพศเนี่ยนะครับก็เท่ากับพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหกถ้านับตอนนี้นะครับก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็ลบกันแล้วก็จะได้เจ็ดร้อยสามสิบกว่าปีเออแน่นอนที่สุดก็นานแล้วเนาะอันนั้นจะสังเกตว่าอะไรครับสังเกตเชื่อมโยงได้ว่าชาติไทยนะครับกลุ่มชนชาติไทยเลยนะครับมีภาษาเป็นของตัวเองซึ่งหมายถึงอะไรหมายถึงก้าวแรกของความมีอารยธรรมคือภาษาเนี่ยนะครับมันคือตัวแสดงออกว่าเราเนี่ยมีการสรรสร้างอารยธรรมแล้วมีการสรรสร้างสัญลักษณ์ทางการสื่อสารแล้วนะครับเจ็ดร้อยกว่าปี สุดยอดเลยนะครับ เวลาระยะเวลานี้ยาวนานกว่าบางประเทศที่เป็นมหาอำนาจตอนนี้ด้วยนะครับเออฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องภาคภูมิใจเนาะเราก็โอ้เราก็ไม่ธรรมดานะเราก็อยู่กันมานานเนาะเออนะครับทีนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับอ่ะว่าเนี่ยแหละการเชื่อมโยงได้นะครับ คำถามชวนคิดครับ จากภาพชนชาติไทยมีพัฒนาการเป็นอย่างไรครับอันนี้เรียงตามเวลาแล้วนะไม่ต้องไปสลับอะไรละก็เริ่มจากหินกับกระดองเต่าใช่ไหมฮะเมื่อศิลาจารึกมาเจดีนะครับสมัยอยุธยานะครับเจดีที่วัดพระศรีสรรเพชญนะครับแล้วก็ภาพสุดท้ายเป็น พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับอยู่ในพระบรมมหาราชวังเนาะอ่ะพัฒนาการเป็นยังไงครับสมัย ยุคหิน สุโขทัยอยุธยาแล้วก็ รัตนโกสินทร์รัชกาลที่ห้านะครับอ่าดูเลยอ่าใบให้นะ ยุคหินสุโขทัยอยุธยารัตนโกสินทร์อ่า เป็นยังไงฮะอ่าเราดูอย่างนี้เราก็งงหนึ่งยุคหินเนี่ยเราไม่มีตัวอักษรเนาะเครื่องมือเครื่องใช้ก็ไม่ใช่โลหะนะก็เอาหินกระเทาะอะไรหาสัตว์กินอะไรไปตามเรื่องตามราว สุโขทัยเนี่ยเราเห็นแล้วปุ๊บอ๋อมีตัวหนังสือแล้วนะแต่สังเกตไหมครับการขีดเขียนอะไรเนี่ยก็ยังใช้บนหินอยู่เป็นการจารึกอยู่เนาะ ซึ่งแน่นอนที่สุดมันก็อาจจะไม่ได้แสดงถึงบ้านเมืองที่ยังเจริญมากนักนะครับมันยังไม่เห็นความเจริญที่มากนักก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการเจริญนะครับอยุธยาเป็นไงครับอ่าเจดีย์คล้ายๆกับเจดีย์ตามวัดละแสดงว่าพระพุทธศาสนาเข้ามาประดิษฐานได้เป็นอย่างดีแล้วองค์ใหญ่ด้วยใช่ไหมเป็นเจดีย์ทรงอะไรนะลังกาเริ่มมีพระพุทธศาสนาพอรัตนโกสินทร์เป็นไงครับตึกนี้ ดูหลังคาก็ยังเป็นไทยเหมือนเดิมนะมีชฎามีอะไรแต่ดูตัวตึกเฮ้ยทำไมตัวตึกมันคุ้นๆเหมือนตึกแถวแถวบ้านเราจังเลย เป็นตัวตึกแบบตะวันตกนะครับแสดงว่าในสมัยรัตนโกสินทร์ก็จะได้รับอิทธิพลของตะวันตกเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับในการปรับปรุงประเทศเห็นไหมฮะ จากหลักฐาน จากหลักฐานของเวลาต่างๆเราก็จะสามารถเห็นพัฒนาการของสังคมสังคมหนึ่งได้เนาะเออเนาะ น่าสนใจมากเลยนะครับ ฉะนั้นประโยชน์ต่อมาของเวลานะครับก็คือความต่อเนื่องของเหตุการณ์ในอดีตครับนั้นเราจะพบเลยครับว่าจากข้อที่แล้วที่เราลองวิเคราะห์ดูนะครับจากภาพตั้งแต่สมัยยุคหินสุโขทัยอยุธยารัตนโกสินทร์เนี่ยเราก็จะเข้าใจภาพรวมเหตุการณ์ทั้งหมดครับว่าเราเป็นเราวันนี้ได้ยังไง อดีตเราเคยเป็นยังไงมาก่อน จริงไหมครับอดีตเราเคยเป็นยังไงมาก่อนแล้วปัจจุบันเราเป็นยังไงนะครับอย่างเงี้ยเราก็พบได้เนาะก็เราก็จะพบเลยว่าบรรพบุรุษเราเนี่ยย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยยุคหินเลยนะ เริ่มมีตัวหนังสือนะครับเคยมั่นคงในพระพุทธศาสนามากนะเอ่ออะไรก็อยู่แบบไทยๆเนาะเออมีศาสนาพุทธกับความเป็นไทยเนี่ยผสมกลมกลืนกันจบจนมาปัจจุบันเราก็จะเห็นว่า ความเป็นไทยแบบมีพระพุทธศาสนาเจือปนเนี่ยนะครับก็อาจจะลดความสำคัญลงอยู่ตามวัดตามวาเราก็อาจจะมีความเป็นตะวันตกมากขึ้นเพราะอะไรก็เห็นในภาพที่สุดท้ายภาพที่สี่ใช่ไหมครับว่าอ๋อในสมัยรห้านะแนวคิดตะวันตกเข้ามา มีอิทธิพลอ่าเราก็จะเห็นความต่อเนื่องของเหตุการณ์เห็นพัฒนาการของชนชาติไทยนะครับผ่านหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆเนาะเออเป็นไงบ้างฮะ อ่าความสำคัญอีกประการหนึ่งของเรื่องของเวลานะครับในการศึกษาทางประวัติศาสตร์ก็คือการเปรียบเทียบเหตุการณ์ร่วมสมัยครับแน่นอนที่สุดโลกเราเนี่ยนะครับไม่ได้กระจุกความเจริญอยู่ที่เดียวเนาะในขณะที่เอเชียมีความเจริญตะวันตกก็มีความเจริญเหมือนกันไปควบคู่กันใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการเปรียบเทียบกันหน่อยอ่าว่าแบบในสมัยเดียวกันเนี่ยเอเชียเป็นยังไงแล้ว ยุโรปเป็นยังไงอย่างนี้เป็นต้นนะครับจากภาพที่นักเรียนเห็นนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นแผ่นหินของประเทศจีนนะครับส่วนขวามือก็จะเป็นแผ่นหินของเมโสโปเตเมียนะครับใน อารยธรรมนะครับอารยธรรมเมโสโปเตเมียบริเวณตะวันออกกลางปัจจุบันหรือเป็นจุดกำเนิดของอารยธรรมตะวันตกนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราดูสองเหตุการณ์นี้ผ่านแผ่นหินนะครับเราจะพบว่ามันมีความ แสดงเหตุออกถึงการสงครามหรือว่าสภาพสังคมที่มีการจัดชนชั้นความมีระเบียบมีวิวัฒนาการของการออกศึกการมีล้อใช่ไหมครับหรือการมีศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องเฮ้ยเจริญทั้งคู่เลยนะอ่าเป็นไงบ้างนี่คือตัวอย่างครับของการเอาหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมาลองเปรียบเทียบกันว่าจากหลักฐานที่มีอายุใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับแต่ละซีกโลกเนี่ยมียังไง อารยธรรมอะไรเด่นโดดเด่นเรื่องอะไรอารยธรรมอะไรด้อยเรื่องอะไร มีอะไรเด่นอะไรด้อยแตกต่างกันไหมอ่าหรือรวมไปถึงเรื่องของพัฒนาการของมนุษย์ในสมัยนั้นเป็นยังไงคล้ายกันหรือเปล่าตะวันตกเป็นยังไงตะวันออกเป็นยังไงนะครับและสามารถเปรียบเทียบได้ นะครับรวมไปถึงการแก้ปัญหาต่างๆของคนในสมัยนั้นด้วยนะผ่านการศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับในณเวลานั้นๆนั่นเองอ่านี่ก็คือ อีกประโยชน์หนึ่งของเวลากับประวัติศาสตร์นะครับ อ่ะลองคิดดูครับมีภาพนักเรียนดูอยู่ทั้งหมดแปดภาพประวัติศาสตร์ไทยล้วนๆครับ เรียนมาแล้วตอนมัธยมต้นนะครับลองดูนะครับนักเรียนครับลองจะมาลองคิดดูว่าเราศึกษาประวัติศาสตร์มานะครับเราศึกษาแค่จำพศจริงหรือเปล่าหรือเราสามารถเรียงลำดับได้ มีอยู่ให้สองช้อยครับเบอร์หนึ่งคือรัตนโกสินทร์ตอนต้นเบอร์สองคือช่วงปรับปรุงประเทศทันสมัยคือตั้งแต่รห้าอ่ารสี่เป็นต้นมานะครับถึงปัจจุบันเนาะครูอยากทราบว่าในแปดภาพนี้นักเรียนบอกได้ไหมครับว่า ภาพไหนอยู่ในสมัยไหนครับอ่าลองดูนะ นี่คือประโยชน์ของเวลานะเราจะบอกได้ไหม อ่าลองดูหนึ่งอยู่ตรงไหนฮะอ่าลักษณะเป็นอ่า เหมือน อะไรนะหน้าจั่วใช่ไหมมีเรื่องหลังคาทรงไม้อะอยู่ไหนพระพุทธรูปองค์นี้ เอ๊ะมันเหมือนกับพระพุทธรูปรูปสุดท้ายไหมเออมันอยู่ไหนนะอ่ะเฉลยเลยครับคำตอบเฉลยครับอ่ะตามนี้เลยสังเกตตอบถูกกันไหมฮะถูกแหละครูเชื่อว่าเนาะนี้เราไล่อย่างนี้นะครับอย่างตัวอย่างนะครับนักเรียนถ้าเกิดนักเรียนทำถูกเนี่ยนักเรียนก็จะรู้เลยว่าจากดูจากเทคโนโลยีการสร้าง ซึ่งมันจะบอกอิทธิพลอยู่แล้วใช่ไหมครับเช่น ถ้าเป็นเบอร์สองเนี่ย ช่วงปรับปรุงประเทศทันสมัยเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ ลักษณะของ โบราณวัตถุหรือหลักฐานสิ่งนั้นเนี่ยจะมีความเป็นตะวันตกเจือปนอยู่เนาะอ่ะเช่นพระพุทธรูปเนี่ยก็จะมีลักษณะของมนุษย์ที่เป็นแบบเหมือนเทวรูปกรีกหรือการปั้นสมัยปัจจุบันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรืออย่างตัวตึกใน ตรงกลางเนี่ยนะครับพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทก็จะมีอาคารแบบตะวันตกอยู่นะครับหรืออนุสาวรีย์เนี่ยก็แน่นอนที่สุดพึ่งก็จะสร้างมาในสมัยหลังๆนั่นเองเป็นต้นนะครับอ่ะอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าเกิดเป็นตอนต้นล่ะตอนต้นก็จะเป็นทรงไทยเนาะทรงไทยแบบราชนิยมเนาะมีเจดีย์มี ใส่เครื่องเหมือนเทวดาเนาะแล้วก็ที่เป็นของจีนเนี่ยก็คือเป็นการค้าขายในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นที่ใส่เรือถ่วงมาที่เรียกว่าอับเฉานั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ย สบายอยู่แล้วเนาะถ้าเป็นตอนต้นเนี่ยเน้นจีนกับไทยเนาะเออถ้าเกิดเป็นหลังรอสี่รอห้าเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีความเป็นตะวันตกมาเจือปนเล็กๆนะครับเป็นไงถูกมั้งไหมฮะเออลองดูเนาะ ฉะนั้นสังเกตไหมครับเวลากับประวัติศาสตร์เนี่ยสำคัญเนาะเออสำคัญมากๆเลยแต่จะสำคัญอย่างไรก็ตามนะครับเราจะรู้เรื่องต่างๆในช่วงเวลาเวลาหนึ่งได้ต้องอาศัยสื่อกลางครับสื่อกลางที่ว่าคือร่องรอยของการเกิดขึ้นในสมัยนั้นเราเรียกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยคือเครื่องมือสำคัญเลยครับในการศึกษาความเป็นมาเป็นไปของเวลาในช่วงช่วงนั้นเนาะดังนั้นนักประวัติศาสตร์คนใดก็ตามนะครับที่เอ่ยอ้างเรื่องราวในอดีตโดยไม่มีหลักฐานมายืนยันเนี่ยความถูกต้องน่าเชื่อถือก็จะถูกลดทอนลงไปนะครับหลักฐานที่เราจะคุยวันนี้มีสองแบบหลักฐานแบบแรกคือแบบลายลักษณ์อักษรเออแบบที่สองคือหลักฐานทางโบราณคดีครับ ลายลักษณ์อักษรเป็นยังไงโบราณคดีเป็นยังไงไปดูเลยครับ แบบแรกนะครับลายลักษณ์อักษรนะครับลายลักษณ์อักษรก็ชัดเจนนะครับคือมีลักษณะเป็นตัวอักษรมีการเขียนนะครับเช่นศิลาจารึกจารึกต่างๆจดหมายเหตุพงศาวดารบันทึกส่วนบุคคลรายงานวิจัยหนังสือบทความหรือแม้กระทั่งหนังสือเรียนของนักเรียนก็ใช่นะครับอะไรที่ เปิดปุ๊บอ่านแล้วรู้เรื่องเลยนั่นแหละลายลักษณ์อักษรอันนี้ง่ายใช่ไหมฮะเพราะว่าเขียนยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละระวังแค่เรื่องเดียวคือระวังแค่อคติคนเขียนก็พอเออใช่ไหมมันอาจจะต้องระวังหน่อยว่าเฮ้ยเชื่อได้ไหมต้องดูคนเขียนนิดนึงเนาะอ่ะอันนี้สำคัญนะครับตัวอย่างมีอะไรบ้างอย่างเช่นศิลาจารึกนะครับอันนี้ชัดเจนเนาะจารึกคือการเอาของแหลมนะครับสลักลงในของแข็งเช่นหินหรือไม้อะไรเงี้ยเราเรียกว่าจารึกเนาะอีกอันนึงก็จะเป็นบันทึกส่วนบุคคลนะครับเช่นคนนี้ชื่อแอนแฟรงค์นะครับอ่าเขาเธอเป็นเด็กสาวชาวยิวนะครับในค่ายของ กักกันชาวยิวสมัยสงครามโลกนะครับแล้วก็ได้เขียนบันทึกไดอารี่ต่างๆไว้นะครับอ่าเขียนบันทึกไดอารี่ต่างๆไว้และสุดท้ายตอนจบเธอก็แน่นอนที่สุดก็โดนผลของสงครามทำให้เธอจากไปนะครับแต่ตัวบันทึกและก็ไดอารี่เหล่านี้นะครับถูกนำมาตีพิมพ์เป็นหนังสือนะครับเราได้รับความนิยมมากมายแล้วเห็นถึงโอ้ความโหดร้ายของสงครามนะครับทำให้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะพออ่านพวกไดอารี่พวกนี้เรื่องสงครามโลกอะไรต่างๆนานานะครับความขัดแย้งมนุษย์ก็จะมีได้ยากขึ้นเพราะเห็นแล้วว่าความขัดแย้งแบบนี้มัน ผลเสียมันเยอะจริงๆนะจะเป็นข้อเตือนใจไว้นะครับ ตัวอักษรมันไม่ยากครับมันเขียนยังไงก็ตีความตามนั้นนะครับมีปีพศบอกเนาะแต่ไอ้ที่ยากคือไอ้ที่ไม่มีตัวอักษรนี่แหละครับเราเรียกว่าโบราณคดีส่วนใหญ่เคยเจอไหมครับเวลาเป็นซากโบราณคดีต้องขุดลงไปข้างล่างทำไมถึงต้องขุดเพราะว่ามันเกิดมานานแล้วครับแล้วดินมันมันถมมันโลกมันมีการทับถมใช่ไหมครับก็ถมจนเป็นกองดินกองเนินภูเขาอะไรหมดแล้วก็ต้องขุดลงไปด้านล่างเหมือนในภาพนะครับเจออะไรมั่งครับเจอศาสนสถานมั่งละ เจอพีระมิดก็มีนะเออขุดๆไปเจอหลุมศพฟาโรห์อะไรเงี้ยกำแพงเมืองนะครับหรือจะเป็นเครื่องประดับกระดูกคนกระดูกสัตว์เครื่องปั้นดินเผาอาวุธก็แล้วแต่นะครับซึ่งความยากของหลักฐานประเภทนี้คืออะไรครับมันบอกเวลาแหละแต่มันไม่ได้เขียนไว้ไง มันไม่ได้เขียนเวลาไว้ในนั้นนะมันไม่มีตัวหนังสือเขียนนะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะว่ามันมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไงอ่ามีวิธีครับ ก่อนอื่นดูนี้ก่อน นักเรียนครับสองภาพนี้พระพุทธรูปเหมือนกันเนาะอะไรเกิดก่อนเกิดหลังรู้ได้ไง อ่ะ แน่นอนที่สุดครูเชื่อว่าตอบได้เพราะรูปมันเหมือนเดิมเนาะรูปที่เกิดก่อนคือรูปที่เป็นวงกลมสีน้ำเงินนะครับก็คือพระพุทธรูปนะครับในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนาะก็จะเป็นพระพุทธรูปตามคติเทวราชานะครับมีการใส่เครื่องทรงเหมือนชฎานะครับเหมือนเทวดานะครับส่วนอีกรูปหนึ่งเนี่ยเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในพุทธมณฑลนะครับก็เป็นพุทธรูปที่เกิดขึ้นในสมัย หลังปฏิรูปรห้านะครับช่วงรรเก้านะครับรัชกาลที่เก้านะครับก็จะมีลักษณะเป็นอนาโตมีหรือว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยคล้ายกับศิลปะตะวันตกมากขึ้นนะครับฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าอะไรเกิดขึ้นก่อนหลังที่คำถามคือเรารู้ได้ไง อ่ะเรารู้ได้แบบนี้ครับ เปรียบเทียบไงครับประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับเมื่อเราขุดหลักฐานมาได้ถึงจะไม่มีตัวหนังสือแต่เรารู้ได้โดยการทางวิทยาศาสตร์ครับวิทยาศาสตร์คืออะไรครับ สิ่งของในสิ่งของตัวหนึ่งเนี่ยนะครับมันต้องมีธาตุที่เรียกว่าคาร์บอนอยู่เราสามารถตรวจหาอายุของคาร์บอนหรือว่าอายุของวัสดุที่ใช้ทำของสิ่งสิ่งนั้นได้อ่าจากผลทางวิทยาศาสตร์เออพอเรารู้แล้วล่ะมันก็จะไปบอกอายุไปว่าอันนี้มันผ่านมากี่ร้อยกี่พันปีแล้วเราก็ไปเทียบเกณฑ์ครับเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อสร้างขึ้นช่วงนี้อันนี้ทางวิทยาศาสตร์แต่ในขณะเดียวกันเฮ้ยบางครั้งโอ้ยเราหาแลบก็ยากลำบากเหลือเกินอยากรู้ตอนนี้เลยไม่อยากรอแลบได้ไหมได้ครับใช้วิธีการเปรียบเทียบครับ เปรียบเทียบหรือวิธีการประมาณนะครับคืออะไรครับเวลาเราขุดค้นพบของมาชิ้นหนึ่งลักษณะเป็นแบบนี้สเก็ตสเก็ตสเก็ตแล้วก็ลองดูซิว่าเอ๊ะ มันมีของลักษณะเนี้ยที่เคยพบมาก่อนหน้านี้ไหม มีไหมอ่ะมีไปดูซิอ๋อเจอแล้วนี่ไงอ๋อไอ้นี่มันสร้างเมื่อไหร่ อ๋อมันสร้างอ๋อลายเหมือนกันเลยแสดงว่ามันน่าจะอายุใกล้เคียงกันนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับดูวัสดุดูลวดลายหรือดูรูปแบบอย่างเงี้ยมันน่าจะร่วมสมัยกันแล้วเราก็อนุมานได้ครับว่าอ๋อมันน่าจะณอยู่ช่วงเวลานี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นมีได้ทำได้สองวิธีเนาะเหมือนกันเมื่อกี้ครูเชื่อนั่นเลยก็ใช้วิธีการประมาณแหละ เออประมาณแหละว่า อ๋อ องค์แรกเนี่ยน่าจะรอหนึ่งแหละสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นแหละเนาะเพราะอะไรเพราะมันยังดูเป็นยังดูเป็นไทยจ๋าๆมากเลยแต่ไทยยังไงเรียกบอกไม่ได้นะใช่ไหมแต่องค์อ่าที่เป็นสีส้มเนี่ยอาจจะเป็นแบบเฮ้ยหลังๆมากกว่าเพราะว่าดูแล้วมีความเป็นสากลค่อนข้างมากอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี้เรามี ความเป็นนัก โบราณคดีแล้วก็นักประวัติศาสตร์อยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้วอันนี้เชื่อได้นะครับ อ่ะเรียนจบแล้วครับมีกิจกรรมชวนคิดให้ฟังนะครับอ่ะเรียนจบไปแล้วนะอย่างที่ทราบครับเวลากับประวัติศาสตร์มีความสัมพันธ์มากนะครับมีความสำคัญมากและที่สำคัญที่สุดเราจะรู้เรื่องของอดีตในเวลาที่ผ่านมาได้จากหลักฐานใช่ไหมครับฉะนั้นกิจกรรมชวนคิดวันนี้หลักฐานสำคัญเมื่อวันเวลาผ่านไปครับนักเรียนครับช่วยไปสืบค้นที่ทีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับ มีอะไรบ้างเอามาสักอย่างหนึ่งเนาะแล้วช่วยอธิบายทีครับว่าหลักฐานชิ้นนั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงในอดีตเนาะแล้วก็เกี่ยวข้องกับความสำคัญของเหตุการณ์ไหนนะครับแต่ทีเนี้ยจะนำเสนอเป็นรายงานมันก็หนาไปใช่ไหมเป็นอีบุ๊กหลายหน้าก็ไม่มีเวลาอ่านหรอกอินโฟกราฟิกครับ สั้นรวดเร็วหน้าเดียวสรุปมานะครับแล้วก็เผยแพร่ลงสื่อออนไลน์ต่างๆว่าจะเป็น Twitter Facebook หรือ Instagram นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเพื่อให้ได้ข้อมูลเยอะๆสร้างองค์ความรู้ต่อยอดขึ้นไปนะครับโอเคจะคอยดูนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้เรื่องเวลากับประวัติศาสตร์ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกับครูในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ